ตอกเสาเข็มเพื่อต่อเติมหรือสร้างใหม่ ต้องการคุณภาพ คิดถึงภูมิสยามค่ะ
Bhumisiam, manufacture and distribution spun micropile.
ภูมิสยาม ผู้ผลิตและจัดจำหน่าย เสาเข็มสปันไมโครไพล์ มาตรฐานมอก.ค่ะ เสาเข็มสปันไมโครไพล์มีลักษณะกลมกลวงตรงกลาง จึงช่วยลดการสั่นสะเทือนเวลาตอก และถ้าเสาเข็มที่ใช้มีความยาวมาก ก็สามารถลดแรงดันของดินในขณะตอกได้ โดยดินจะขึ้นทางรูกลวงของเสา ซึ่งจะช่วยลดความกระทบกระเทือน ที่มีต่ออาคารข้างเคียงได้มาก เสาเข็มชนิดนี้เหมาะสำหรับใช้เป็นฐานรากของอาคาร ที่พักอาศัย โรงงาน และงานปรับปรุงโครงสร้าง ที่ต้องการความมั่นคงแข็งแรงสูง เสาเข็มสปันคุณภาพมาตรฐานมอก. 397-2524 การตอกมาตรฐาน ISO 9001 เวอร์ชัน 2015 และ ISO 45001 เวอร์ชัน 2018 ต้องภูมิสยามค่ะ สปันไมโครไพล์คืออะไร ในแต่ละคำ สปัน หมายถึงกรอหมุนปั่นเหวี่ยงโดยใช้ความเร็วรอบสูง ไมโคร หมายถึงสิ่งของที่มีขนาดเล็กและพาย หมายถึงเสาเข็มที่มีความสามารถรับน้ำหนักสิ่งปลูกสร้าง ดังนั้นเมื่อรวมคำกลุ่มนี้เข้าด้วยกัน สปันไมโครไพล์จะหมายถึงเสาเข็มขนาดเล็กที่เกิดจากกระบวนการผลิตด้วยแรงเหวี่ยงความเร็วสูงค่ะ สปันไมโครไพล์หมายถึงเสาเข็มขนาดเล็กที่เกิดจากกระบวนการผลิตด้วยแรงเหวี่ยงความเร็วสูง เพื่อให้สามารถเปลี่ยนจากคอนกรีตสำเร็จรูป ให้กลายมาเป็นเสาเข็มและสปันไมโครไพล์แท้คุณภาพมาตรฐานมอก.ต้องภูมิสยามค่ะ คิดจะตอกเสาเข็ม คิดถึง น้องสปันภูมิสยามค่ะ